พลังบวกวัยเกษม ทำเกษตรในวัยเกษียณ ขอภูมิใจนำเสนอ น้องแตงกวา ลองเริ่มปลูกสี่ต้น แต่ตายไปหนึ่งต้น เหลือแค่สาม ช่วงแรกๆ ออกดอกงามงาม แต่ก็ร่วงหมดเลย เพราะว่ามีแต่ตัวผู้ ก็รอรอบใหม่ ออกดอกมาอีกรอบ ก็ไม่ติดลูกอีกค่ะ ดอกงามงาม ปรากฏว่ามีแต่ตัวเมีย ตัวผู้ตายหมดตั้งแต่รอบแรกแล้ว ร่วงหมดเหมือนเดิม ช่วงนี้ฝนตกค่ะ เลยไม่ได้ออกไปดู หลายวันเหมือนกัน ก็ไม่ได้สนใจเลย ปล่อยน้องแตงกวาให้ฝนดูแลเลี้ยงดูไป หลายวันก่อน เออ แดดร่มลมตก ฝนไม่มี ก็เลยเดินออกไปดู น้องแตงกวาเป็นยังไงบ้างนะ เฮ้ย ติดสองลูก เอาน่า สองลูกก็อร่อยได้มโนไปว่า อร่อยกว่าซื้อที่ตลาดเยอะเลย